โอเคครับอืคุณมิน้นมิ้นนี่น่าจะเป็นมันนี่นะมัง้งนะเอามันนี่ดีกว่ามัง้งมิ้นนี่โอเค okay, นะอะเข้าใจกันแล้วนะครับคลิป <c li pp le> ที่ลุงบอกเรื่องปวดท้องประจำเดือนหนูทําตามหายจริงๆค่ะลุงเฮ้ย เ้ยมันจะเป็นไปนได้ยังไงเอานะมันก็มีคําถามว่าเฮ้ยมันหายได้ยังไงทนะีน่ะใช่ไหมลองลุงจะขออนุญ,ญาตอธิบายขยายความนะมันหายได้ยังไงคนที่เป็นเพศแม่เนี่ยผมว่านะเป็นผู้ที่จะรับเรื่องราวของลุงได้ได้ดีกว่าเพศพ่อ แต่บอกให้ทราบไว้เพราะอะไรเพราะว่าลุงเป็นคนที่พูดว่าเทพแม่ทุกท่านเป็นเจ้าของจักรวาลน,นี้เลยล่ะอธิบายไอ้เจ้าที่เป็นมดลูกนี่แหละครับลุงจะบอกว่าคือห่วงแห่งจักรวาลแปลว่าเทพแม่กำลังกรรมจักรวาลอย่นะครับนัน่นๆๆๆ ถ้ามีมนุษย์คนหนึ่งเกิดก็เกิดอยู่ในมดลูกของเพศแม่ะมนุษย์คนหนึ่งมาเกิดเห็นไหมฮเพศแม่เป็นคนที่หล่อเลี้ยงไว้อยู่อย่างเช่นกินอากาศแทนกินอากาศแทนน้ำนะ่ะคืออากาศนะครับนะั่นหายใจก็คือหายอากาศแทน กับไอตัวน้อยที่อยู่ในท้องนั่นนะอาหารหวานข้าวที่ดื่มกินขบเคี้ยวกินมันก็แปลงภาพปแปลงไปเป็นพลังงานหมดน,นั่นนะคําที่บอกว่าเพศแม่เนี่ยคือกรรมจักรวาลเอาไว้อยู่นะคือมดลูกนี่แหละครับขอให้มีความภาคภูมิใจมากเพราะนั้นทําไมพอเวลาลุงพูดถึงเพศแม่ปวดท้องแค่พูดเท่นั้นเองหรือแค่เคาะ แค่นี้เองครับคนที่เป็นเพศแม่เลยปิ๊บเดียวเนี่ยเฮ้ยมันหายปวดทันทีสรุปเลยคนที่เป็นเจ้าของห้อง,งจักรวาลก็คือเพศแม่คนที่รู้เรื่องราวของจักรวาลก็คือนั่งพูดอยู่นี่เอางี้ดีกว่าอเออ พอได้ไหมครับคำน,นี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณมิ้นได้แปลว่าโอ้โหมันรลังการงานสร้างมากเพราะปวดท้องเมนเนี่ยโอ้โหมันมันระเบิดเถิดเทิงเลวเกิดครับคนไม่เคยเป็นเมนเนี่ยไม่รู้หรอกนะน่นะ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 เอาลุงก็เกิดมาเพื่อที่จะปลดปล่อยความทุกข์ของเพศแม่ได้อย่างลงตัวที่สุดนะวันนี้กล้าพูดเต็มร้อยเลยครับท่าน ราะฉะนั้นก็ถือว่าคุณมินนี่เนี่ยคุณมินนี่เนี่ยเป็นตัวแทนของคนของเพศแม่ทั้งโลกกันละกันอ่ะอ่ะลุงจะให้คะแนนขนาดนี้แหละครับลองเอาสิ่งนี้เขานำมาขบคิดารณานๆดูเิว่าสิ่งที่ลุงพูดเนี่ยมันจะเข้าไปลึกไปก่อนอีกทีหนึ่นงครับสำหรับคุณมินนี่นะครับที่สุดของที่สุดลุงก็บอกว่านั่นคือ พลังงานบริสุทธิ์นะมันเป็นค่าของที่เพราะฉะนั้นจัก,กรวาลน,นี่มันอยู่ในท่ามกลางของพลังงานที่บริสุทธิ์เห็นไหมนะห่วงเห็นจัก,กรวาลทั้งหมดอยู่ในท่ามกลางของค่าของที่หรือพลังงานที่บริสุทธิ์เองครับท่านเพราะฉะนั้นมันจึงมีผลง่ายเร็วและทันใจเพียงแค่ดู acting ของลุงและภาษาของลุงนั่นเองแล้วก็ทําตามลุงเท่านั้นนะครับมันก็จะเก็ จบข่าวครับผม